สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ผมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมเหรียญรุ่นนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หลวงปู่จือนะครับ ผมวัดเขาตาเงาะ อุดมพรนะครับผมจังหวัดชัยภูมินะครับผมสำหรับ ชุดเลื่อนสมณศักดิ์ผมก็ได้ทำไป สอง ชุดด้วยกันครับ จะมีชุดลุ้นแล้วก็เป็นชุดนำเลิกนะครับ ส่วนกล่องสีส้มจะเป็น รังมหาชนวนนะผมเนาะอ่าก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามชุดแบบนี้นะครับพี่ๆเนาะอ่ารูปแบบกล่อง เหมือนกันหมดนะครับ ต่างกันแค่สีนะครับ กล่องสีครีมจะเป็นกล่องรังลุ้นนะครับ กล่องสีแดงเป็นกล่องชุดน้ำเลิศนะครับ ส่วนกล่องสีส้มจะเป็น อ่ารังมหาชนวนนะครับผมเนาะอ่าส่วน ชุด รังมหาชนวนนี้นะครับผมแล้วก็จัดสร้างอยู่หนึ่งร้อยลังนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่พิมพ์เหมือนกันนะครับ ผมเนาะพิมพ์ที่หนึ่งก็จะเป็นพิมพ์ เสมานะครับผมเนาะห่มคลุม เต็มองค์นะครับผมส่วนพิมพ์ที่สองก็จะเป็นพิมพ์เสมาห่มเฉียงนะครับผมเต็มองค์นะครับ ส่วนพิมพ์ที่สามก็จะเป็นพิมพ์ไข่ ห่มคลุมครึ่งองค์นะครับแล้วพิมพ์ที่สี่ก็จะเป็นพิมพ์ไข่ห่มเฉียงครึ่งองค์นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่พิมพ์เหมือนกันนะครับผมอ่ะเรามา รับชมเลยนะผมเนาะอ่าแต่ รายการที่ผมปิดมาจะสวยงาม ไหมนะครับผมเนาะเป็นลังมหาชนวนนะผมก็ได้ปิดลุ้นมานะไม่เยอะนะผมเนาะอ่าเพราะว่าผม ได้ปล่อยยกลังแล้วนะครับ ส่วนรายการที่ผมก็ไปประมูลปิดกับพี่ๆเข้ามานะผมนะมารับชมกันเลยครับ แต่ละรายการนะครับผมไปชมกันเลย ผมก็ได้ปิดมาทั้งหมด ห้าเหรียญนะครับผมเนาะส่วนตัวผมชอบเหรียญไข่นะครับ ส่วนเสมาผมจะ ไม่ค่อยชอบนะครับ อยู่ที่ชอบนะครับอ่าพี่ๆชอบรายการไหนก็เก็บรายการนั้นนะครับ ส่วนตัว ชอบเหรียญไข่นะครับผมเนาะอ่ามาชมนะครับเหรียญแรกนะครับผมเนาะนี่ เหรียญไข่นะครับพี่เนาะนี่ รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะพี่ๆอ่าฝังพลอยแดงนะครับรายการนี้จัดสร้างห้าสิบเหรียญนะครับดูนะครับ ดูเหรียญนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับนี่ ผมชอบพิมพ์ไข่ครึ่งองค์นะครับไม่ว่าจะเป็นห่มคลุมหรือห่มเฉียงนะครับ นี่ มาดูข้างหลังนะครับนี่ข้างหลังเป็นโค้ดเลขเก้านะครับผมเนาะ แล้วก็ต่อพิเศษต่อกรรมการนะครับผมนี่ รายการนี้ถือว่าสวยงามนะครับผมเนาะนี่ เนื้อมหาชนวนก็ปิดมาราคาก็ค่อนข้างแรงนะครับเลขเก้าก็ไปประมูลกับ อ่าสู้กันมานะผมราคาก็แรงอยู่นะครับผมเนาะนี่ เพราะเราเพราะว่าเราชอบนะผมเนาะอ่านี่ ก็ไปสู้มานะครับงดงามมากเลยนะครับเหรียญนะครับ ชอบเหรียญไข่นะครับอยู่ที่ชอบนะครับดูนะพี่ๆดู อือหือ สวยงามนะครับแกะบล็อกนี่คือสุดๆเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพลอยแดงนะครับ นี่ฝังพลอยแดงเม็ดโตๆเลยครับผมเนาะ รุ่นเลื่อนยังไงก็คือรุ่นเลื่อนนะครับผมเนาะอ่าวันนี้ไม่เห็นค่าวันหน้าก็ ไปรอเช่าราคาที่บวกนะครับผมเนาะอ่า วันนี้ว่าแพงนะครับวันหน้าแพงกว่านะสำหรับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับพี่ๆเนาะ อ่าสมมติเราชอบรายการนี้เราไม่กล้าเช่านะผมเนาะเราก็ดูคนอื่นเขาเล่นนะครับ พอเราอยากได้เราต้องไปเช่าราคาที่สูงขึ้นอีกนะครับผมเนาะอ่า ชอบเนื้อไหนเก็บเนื้อนั้นนะครับมาดูเหรียญที่สองนะครับนี่ ก็จะเป็นมหาชนวนเหมือนกันครับมหาชนวนมวลสารนะครับ ฝังพลอยแดงเหมือนเดิมนะครับเนาะนี่ ผมชอบมากเลยนะครับรายการนี้จะสร้างแค่หนึ่งในห้าสิบเหรียญเท่านั้นนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ ดูนะครับความสวยงามของ เหรียญแล้วก็มวลสารนะครับเนื้อมหาชนวนนะครับ มวลสารคือสุดๆนะครับ ได้มวลสารแบบ โอ้โหสุดยอดนะครับทางอาจารย์ป๋องสุพรรณก็ได้ใส่มวลสารมา อ่าส่วนเหรียญนี้นะครับ เลขโค้ดสองสามนะครับพี่ๆต่อพิเศษต่อกรรมการเหมือนกันครับรายการเดียวกันนะครับผมนั่นนี่ นี่หนึ่งในห้าสิบเหรียญเท่านั้นนะครับพลอยแดงนะครับ สวยงามจริงนะครับผมนี่ ดูนะครับใบหน้า แววตาความคมของเหรียญนะครับขอบข้างนะครับ ถ้าส่องดีๆนี่คือรายละเอียดเหรียญคือแบบ สุดๆนะพี่ๆดูดิครับผม ได้ความเข้มขลังนะครับถ้าเป็นงานไม่ลงยาเราก็จะได้อารมณ์แบบ พระยุคปีลึกๆนะครับผมเนาะอันนี้ ส่วนตัวผมชอบแบบ แล้วแต่คนชอบนะผมเนาะ ส่วนตัวชอบงานไม่ค่อยจะลงยานะเป็นงานเพียวนะเวลาเราเก็บไปนานๆมันจะ ได้ความคลาสสิกนะครับอ่า นี่นะครับผม แล้วก็จะออกน้ำลุ้งน้ำทองนะครับนี่ น้ำทองแบบเต็มๆสวยๆเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ นี่นะครับผม ไปรายการต่อไปเลยครับพี่ๆอ่ารายการนี้จะเป็นพิมพ์ไข่นะครับผม แต่เป็นห่มเฉียงนะครับต่อเก้ารอบนะครับจัดสร้างห้าสิบเหรียญเหมือนกันนะครับรายการนี้ อ่านี่ต่อเก้ารอบนะครับผม ด้านข้างเหรียญจะต่อเลขเก้ารอบเลยนะครับผมเนาะนี่ ลงยาจีวรนะครับ นี่มหาชนวนคือ ทำได้สวยงามจริงๆนะครับผมเนาะนี่ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกนะครับ เป็นบล็อกเป็นพิมพ์นะครับ โอ้โห ดูดิครับพี่ๆงดงามนะครับนี่ แล้วก็มหาชนวนรวมมวลสารนะครับทางอาจารย์ป๋องสุพรรณนี่คือ โอ้โห ไม่ต้องห่วงนะครับงานคุณภาพนะครับเลขโค้ดเหรียญนี้ก็เป็น เลขโค้ดสามห้านะครับต่อพิเศษเหมือนกันนะครับ นี่ ต่อพิเศษต่อกรรมการนะครับ นี่นะครับไม่ผิดหวังนะครับแต่ละรายการ โอ้คมชัดนะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ก็คือที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นเจจิ ยุคไหนนะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นี่คือ ที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับพี่ๆอ่า เก็บได้เก็บนะครับเก็บชอบเนื้อไหนเก็บเนื้อนั้นนะครับเก็บเท่าที่เราไหวนะครับ ตามกำลังนะครับผมเราไปเก็บตามกระแสไม่ไหวนะครับเก็บแล้วไม่เดือดร้อนตัวเองนะครับนี่ ไม่เดือดร้อนครอบครัวก็เก็บได้นะครับผม อ่ะมาดูรายการต่อไปนะครับผมนี่ อ่ายังอยู่กับรายการ มหาชนวนฝังพลอยแดงเหมือนเดิมนะครับเนาะเออผมล่าเก็บแต่รายการนี้นะครับเออคือผมชอบมากเลยนะครับนี่ อยู่ที่ผมก็สามเหรียญแล้วนะครับ หนึ่งในห้าสิบเหรียญเท่านั้นนะครับพี่ๆดู ไม่ต้องลงกล้องนะครับความคมรายละเอียดนะครับ ดูดิครับ ตัวหนังสือการแกะบล็อกนะครับ นี่นะครับถ้าเก๊ยังไงก็เก๊ยากนะครับดูครับตัวหนังสือคมมากเลยครับ นี่ เส้นเสี้ยนวิ่งเลยนะครับนี่ เส้นเสี้ยนของบล็อกนะครับดูดิครับ โอ้โห ยอมใจช่างที่แกะบล็อกเลยนะครับสวยมากครับไม่ผิดหวังนะครับทีมงานอาจารย์ปองสุพรรณนะครับ ดูดิครับ นี่นะครับผม นี่พลอยแดงนะครับ คมกริบเลยนะครับบอก ข้างหน้าข้างหลังคือ สวยมากครับดูดิเหรียญแบบเด้งนูนมาเลยองค์หลวงปู่นะครับนี่เห็นไหมครับ เด้งนูนออกมาเลยนะครับนี่ ตะแคงนี้ดูครับนูนขึ้นมาเลย นี่นะครับสวยมากครับผม นี่รายการนี้เลขโค้ดสองศูนย์นะครับนี่ หลังพัดยศนะครับ สวยมากครับส่วนรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเขาจะไม่ลงยาพัดยศนะครับไม่รู้ว่าจะ อ่าแต่ถ้าเป็นของหลวงพ่อพัดจะลงยาหลังพัดยศนะครับส่วนรายการของหลวงปู่จือนี่คือไม่ลงพัดยศนะครับ อ่ารุ่นเลื่อนจะไม่ลงพัดยศจะลงแต่ยาหลังเหรียญแบบนี้นะครับถ้าบางรายการนะ อ่าจะลงยาด้านหลังแบบนั้นนะครับพี่ๆดูดิครับงดงามมากครับผม โอ้โห เดี๋ยว ต้องเอาไปเลี่ยม เก็บผิวไว้แล้วนะครับมา ต้องเอาไปเลี่ยมเก็บผิวนะกลัวอากาศแบบโดนลมนะครับอ่ะมาดูเหรียญสุดท้ายนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับผม อ่าส่วนตัวไม่ค่อยชอบนะครับแต่ว่าผม เห็นเลขโค้ดสวยนะครับผมก็เลยไป อ่าปิดกับพี่เข้ามานะผมดูดิครับ รายการนี้ก็จะสร้างแค่ห้าสิบเหรียญเหมือนกันนะครับนี่ ลงยาขอบน้ำเงินแบบนี้เป็นเต็มองค์นะครับนี่ เสมาเต็มองค์ห่มห่มเฉียงนะครับ นี่สวยงามนะพิเศษยังไงใช่ไหมครับเหรียญนี้เลขโค้ดดูครับผม อ่านี่เลขโค้ดเลขหนึ่งนะครับแล้วก็ตอกพิเศษเหมือนกันนะครับนี่ นี่ตอกพิเศษนะครับ แล้วก็ตอกกรรมการนี่ครับพิเศษอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ เลขหนึ่งนะครับอ่า นี่นะผมไปชอบนะครับชอบเลขนะครับก็เลย ปิดมาเลยนะครับอดใจไม่ไหวนะครับ อ่าเลขหนึ่งนะครับผมเนาะนี่ หนึ่งในห้าสิบเหรียญนั้นแล้วก็ลงยาแบบนี้นะครับ รายการแบบ สุดนะครับผมเนาะนี่ งดงามนะครับชอบรายการไหนเก็บรายการนะครับมีหลายชุดนะครับ เก็บเท่าที่เราไหวนะครับอ่าเราชอบชุดลังลุ้นก็ไปเก็บลังลุ้นนะครับ อ่าชอบชุดน้ำเลิกก็เก็บชุดน้ำเลิกนะครับผมแล้วก็ ชอบอ่าชุดลังหมาจำนวนก็เก็บลังหมาจำนวนนะครับ แต่ละชุดก็ดีเหมือนกันหมดนะครับผมเนาะอ่าพุทธคุณไม่ต้องห่วงนะครับหลวงพ่อองค์เดียวเสกไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงเนื้อ ฝาบาทพวกอะไรคือดีหมดทุกเนื้อนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเนื้อบนบนเนื้อหมาชนวนเนื้อนวะเนื้อเงินเนื้อทองคำอย่างนี้นะครับ พุทธคุณเหมือนกันหมดนะครับผม อ่าอยู่ที่เราชอบดีกว่านะครับ ชอบรายการไหนก็ไป เก็บนะครับผมเนาะอ่าเก็บเท่าที่ไหวแล้วก็ไม่เดือดร้อนนะครับผมเนาะ อ่า ไม่ใช่ว่าเก็บมาเพื่อจะ ไปหวังผลกำไรนะครับผมเนาะอ่าแล้วพอมันออกไม่ได้ก็ เดือดร้อนครอบครัวนะครับผมเนาะอ่าเอาแบบว่า เช่าแล้วสบายใจดีกว่านะครับผมเนาะอ่า ไม่ว่าจะเป็นเกจิรุ่นไหนนะไปเก็บตามกระแสก็คือ ไม่ไหวนะผมเนาะอ่าเก็บเท่าที่เราไหวดีกว่านะครับอ่ะสำหรับวันนี้ผมก็ จะไปนะเออลืมให้ดูนะผมเนาะเออลืม ให้ดูนะครับผมมีชุดน้ำเลิกอยู่นะครับผมเนาะ ชุดน้ำเลิกนะอ่าแบบนี้นะครับนี่ชุดน้ำเลิกนะจะมี ไม่รู้ว่าเหลือเหลือ เหรียญอะไรบ้างนะครับ สีไหนบ้างนะผมไม่แน่ใจนะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะ อ่าขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนไปนะผม อ่าเดี๋ยวให้ดูชุดน้ำเลิกที่ผม มีนะชุดนี้ผมน่าจะยัง ยังไม่ได้ลงนะครับยังไม่ได้ลงปล่อยเช่านะครับ ผมลืมลงนะครับนี่ ผมให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าเหลือกี่รายการบ้างนะครับ ขอไปนะพี่พี่ อ่านี่ อ่ะขออนุญาตเก็บชุดนี้ไปก่อนนะครับผมเนาะนี่ เก็บชุดมาชนวนไว้ก่อนนะครับผมเนาะอ่ะถ้าไหนชอบ รายการที่ผมทำคลิปก็แอด ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรมาได้นะครับผมเนาะ อ่านี่นะครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับผมก็ปิดมาใหม่นะเป็นเสมาแล้วก็พิมพ์ไข่เป็นชุดน้ำเลิกนะรายการนี้ อ่าผมจะมาแบ่งปันรายการนี้นะครับพี่เนาะ อ่ามาดูนะครับนี่เป็นชุดน้ำเลิกเป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากผิวลุงนะครับพี่เนาะอ่านเหรียญแรกครับดูเดี๋ยวครับ สวยงามมากครับนี่ เลขโค้ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับผมนี่ สร้างน้อยนะครับสองร้อยสี่สิบเหรียญเท่านั้นนะสำหรับรายการ ชุดน้ำเลิกแบบนี้นะครับผมเนาะ มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นยาฟ้านะครับ นี่หน้ากากผิวลุ้งเหมือนกันนะครับผมเนาะ เหรียญนี้จะเลขโค้ด หนึ่งห้าสี่นะครับผม สวยนะครับนี่ ชอบรายการไหนก็แอด ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรผมมาเลยนะครับเอาต่อไปนะครับ เป็นยาเขียวนะครับผม นี่ สวยมากนะพี่พี่เหมือนหลวงพ่อพัดนะครับผมเนาะ แบบเดียวกันเลยนะครับเลขโค้ดหนึ่งหกเก้านะครับรายการนี้ ยาเขียวเหนียวซับนะครับผม นี่นะครับผม ต่อไปนะครับผม เป็นลงยาชมพูนะครับ นี่ตอนนี้ชอบ สไตล์สีชมพูนะครับเลขโค้ด หนึ่งสามแปดนะครับเลขโค้ดนะ หนึ่งสามแปดครับพี่ๆอ่ะโอเคนะครับผม อ่ามาดูต่อไปนะเป็นยาส้มนะครับ นี่ยาส้ม สวยๆเลยครับผม เนื้ออัลปาก้าทั้งหมดนะครับอันนี้เลขโค้ดเจ็ดสองนะครับยาส้มนะครับ สวยมากครับพี่ๆ อ่ะมาดูเหรียญสุดท้ายนะครับยาส้มเหมือนกันนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ยาส้มเหมือนกันครับสวยมากครับพี่ๆเลขโค้ด หนึ่งห้าเก้านะครับเหรียญนี้เนาะ อ่าเหลืออีกหนึ่งเหรียญ ยาฟ้าอีกหนึ่งเหรียญ นี่นะครับผม ออกให้ดูสักหนึ่งเหรียญนี้นะครับยาฟ้า ดูแทบออกจากซีลสวยมากนะครับผม ลงยาแบบงานแบบสวยนะครับเลขโค้ดหนึ่งสามเก้านะครับ นี่โอเคนะผมตามนี้นะผมเนาะ อ่า ท่านไหนชอบรายการไหนก็ add ไอ ดี ไลน์แล้วก็เบอร์โทรมานะครับเดี๋ยวผมให้ อันนี้ไปเลยนะครับนี่ นี่นะผม add ไอ ดี ไลน์แล้วก็เบอร์โทรมานะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ตัวข้างหน้าที่เห็นมาได้เลยนะครับเลขบัญชีก็เป็นบัญชีนี้เท่านั้นนะครับ ไอ ดี ไลน์ถ้าเพื่อนๆก็ N U W T R W I แล้วก็ตองสองห้าตัวนะครับผมเนาะไลน์นะพระใหม่ยอดนิยมนะครับผมอ่ะโอเคนะผมเนาะสำหรับวันนี้นะครับอ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็รวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดทุกท่านสวัสดีครับ